สวัสดีครับวันนี้เพจที่ดินบ้านสวนผลไม้จันทบุรีนะครับ วันนี้ที่พามาดูที่ดินแปลงสวยติดถนน ลาดยางนะครับ เส้นหลัก แล้วก็ในที่ดินนะครับเนื้อที่อยู่ที่2ไร่1งาน นะครับถมแล้ว ราคา 7,500,000 นะครับพิกัดอยู่ ซอย หลักจันทร์นะครับ ซึ่งเส้นนี้นะครับก็เหมาะแก่การปลูกบ้านพักอาศัยหรือว่าทำล้งผลไม้นะครับ ถนนหนทางสะดวกไฟฟ้าผ่านนะครับแล้วก็ มีล้งนะครับ 2-3 ล้งกันเลยทีเดียวนะครับในถนนเส้นนี้ เหมาะแก่การทำล้งผลไม้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ที่ดินถมแล้วติดคลอง ด้วยนะครับ แปลงนี้จะติดคลองด้วย นะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับแล้วก็ ที่ดินสวย ติดทางสาธารณะนะครับที่เป็นลาดยางถนนดำ เนื้อที่2ไร่1งานนะครับถมแล้วราคา 7,500,000 เอกสารโฉนดนะครับสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0956689895 สวัสดีครับ